โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็ผมก็ อ่า ก็จะตกช่วงนี้นะ ไม่ได้ตกปลาอะไรวันเลยเพื่อนๆสามวัน กว่าแล้วมั้ง พอดี ผมตื่นเช้ามากายจะตกปลาเพื่อนๆดูสิฮะสภาพอากาศ ฝนฟ้า ให้ตายเถอะ นี่มันตกมาตั้งแต่เมื่อเมื่อคืนนะเพื่อนๆตกมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ทั้งคืนนะไม่หยุดเลยเพื่อนๆตกแบบน้ำท่วมนะครับ เนี่ย เป็นรั้วบ้านผมนะฮะน้ำขังนะฮะฝั่งนู้นนะฮะ โอ้โหตายเถอะ ผมจะออกใหม่ไงเพื่อน สงสัยช่วงนี้ต้องพักยาวเพื่อนพักยาวนะฮะเพราะว่ามันสภาพอากาศไม่อำนวยจริงๆนะฮะ ท้องฟ้ามืดๆดูนะฮะ เห็นไหมเพื่อน ท้องฟ้านี่แบบว่าโหมืดมากตกจริงๆนะ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ไปตกปลาเลยเพื่อนไม่ต้องไปออกใหม่เลยนะฮะ ผมจะให้ดูรั้วหน้าบ้าน ตายเถอะ นี่มัน มันกล่าวว่ามันจะตกให้มันแบบ เอาเป็นเอาตายนะเพื่อนๆ ดูสิครับแถวบ้านผมนะฮะ โอ้โห เห็นไหมเพื่อน โอ้ วันนี้ น่าจะ น่าจะยาวๆนะดู ดูจากสภาพอากาศเราแบบตกยาวแน่ๆเพื่อนไม่หยุดแน่นอนจังหวะนี้ณเวลานี้นะ ไม่น่าจะหยุดครับเพื่อนตกยาวแน่นอน ผมก็ออกใหม่ไม่ได้เช่น ออกใหม่ไม่ได้เหมือนเดิม ดูสิครับ โอ้ท้องฟ้าเพื่อน ดูท้องฟ้าสิครับ โอ้ตายเถอะ ไม่มีอะไรให้ชมเพื่อนชม ชมดอกไม้ไปก่อนนะครับเพื่อน โอเคเพื่อนครับก็ คลิปคลิปนี้ฮะผมไม่มีอะไรมากนะเพื่อนก็เพียงแต่ว่าผม จะบอกให้รู้ว่าผมยังไม่หายไปนะฮะเพื่อนยัง ยังอยากตกปลาอยู่เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ายังทำคลิปไม่ได้ครับ อย่าไปออกใหม่ไม่ได้ครับเพื่อนพายุเข้าครับ ตกยาวๆนะฮะ อ่าตามนั้นนะเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวดอกไม้ เนี่ยไฟยังไม่ปิดเลยหน้าบ้านนะเพื่อนไฟติดอยู่เลย ผมเติมมาเจ็ดเจ็ดโมงเช้าเนี่ย เนี่ยเจ็ดโมงครึ่งนะเพื่อนเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมสภาพอากาศเนี่ยฮะ ไปได้เช โอเคเพื่อนไปแล้วครับผม โอ้ โอ้ my god โอเคเพื่อนๆครับก็คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าครับผม บาย